ครับสวัสดีครับเพื่อนคอหวยรัฐบาลนะครับต้อนรับเข้าสู่ สูตร ยี่สิบเอ็ด ธรรมจักรนะครับ ครับมา ทำสูตร ยี่สิบเอ็ด ธรรมจักรกันนะครับสำหรับคนที่ทำเป็นแล้วก็โอเคนะครับผมสำหรับ สมาชิกใหม่นะครับที่ยังไม่รู้นะครับว่า ยี่สิบเอ็ด ธรรมจักรทำยังไงนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้คือทำย้อนหลังนะครับของแต่ละงวดนะครับจะบอกนะครับว่างวดไหนตัวเลขตัวไหนนะครับครับสำหรับงวดนี้นะครับงวดที่ผ่านมานะครับก็คือสี่แปดหนึ่งนะครับ ครับเพื่อนๆสี่แปดหนึ่งนะครับที่เอามาทำนะครับ ครับวิธีทำนะครับอันดับแรกนะครับเราหลักร้อยไล่ลงมาก่อนเลยนะครับ หลักร้อยเริ่มที่สี่นะครับก็คือสี่แปดหนึ่งนี่นะครับเริ่มที่สี่ไล่ลงมานะครับ ก็จะเป็นห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามแล้วก็สิ้นสุดที่สี่ สี่ตัวนี้คืออันดับที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมครับจากอันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเพื่อนๆครับทีนี้เรามาหาหลักสิบกับหลักหน่วยกันนะครับว่าทำยังไงนะครับผมเริ่มกันนะครับที่ ตรงจากสี่แปดหนึ่งเลยนะครับผมครับ หลักสิบก็คือเอาสี่บวกแปดนะครับหลักร้อยบวกหลักสิบนะครับสี่บวกแปดเท่ากับสองนะครับ ครับแล้วก็เอาหลักสิบบวกหลักหน่วยแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้านะครับบวกร้อยมาลัยนะครับผม ลงมาเรื่อยๆนะครับผมห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะครับผมสองบวกเก้าเป็นหนึ่งนะครับ หกบวกเจ็ดเป็นสามครับเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะครับ ครับเจ็ดบวกสามเป็นศูนย์นะครับสามบวกแปดเป็นหนึ่งนะครับไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับแปดบวกศูนย์เป็นแปดนะครับศูนย์บวกหนึ่งเป็น หนึ่งนะครับผม เก้าบวกแปดเป็นเจ็ด อันนี้ก็จะเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะครับผมศูนย์บวกเจ็ดเป็นเจ็ดนะครับแล้วก็ เจ็ดบวกเก้าเป็นหกนะครับ อันนี้ก็หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด เป็นสาม เป็นศูนย์นะครับไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับบวกร้อยมาลัยนะครับ แปดบวกสามเป็นหนึ่งนะครับ เป็นสามเป็นหนึ่ง เป็นเจ็ดเป็นสี่นะครับแล้วก็เป็นสองแล้วก็เป็นหนึ่ง ครับ แล้วก็เป็นแปดนะครับผมแล้วก็เป็นสามครับ อันนี้ก็จะเป็นห้านะครับผมครับแปดบวกสามก็เป็นหนึ่งนะครับผม แปดบวกห้าก็เป็นสามนะครับผม ห้าบวกหนึ่งเป็นหก ครับบวกลงมาเรื่อยๆนะครับเก้าบวกสามเป็นสองนะครับสามบวกหกเป็นเก้า ครับศูนย์บวกสองเป็นสองครับผมแล้วก็สองบวกเก้าเป็นหนึ่งนะครับผม แล้วก็ หนึ่งบวกสองเป็นสามนะครับสองบวกหนึ่งเป็นสามครับ สองบวกสามเป็นห้านะครับผมแล้วก็สามบวกสามเป็นหกนะครับผม สามบวกห้าเป็นแปดนะครับผมแล้วก็ห้าบวกหกเป็นหนึ่งก็จะมาจบที่สี่แปดหนึ่งตัวเดิมนะครับ อันนี้คือยี่สิบเอ็ดธรรมจักรนะครับ อ่ายี่สิบเอ็ดช่องนะครับยี่สิบเอ็ดลำดับนะครับจากช่องแรกนะครับจนถึงช่องสุดท้ายนี้นะครับ ครับเริ่มที่สี่แปดหนึ่งก็ต้องจบที่สี่แปดหนึ่งนะครับเป็นอ่าของเป็น วิธีทำของสูตรนะครับ ครับอันนี้เป็น สูตรยี่สิบเอ็ดธรรมจักรนะครับจะใช้ข้อมูลจากสูตรนี้นะครับเดี๋ยวต่อกันที่ อี พี ถัดไปนะครับเพื่อนๆผมจะมาพาเอาเลขใน อของยี่สิบเอ็ดธรรมจักรนี้นะครับมาใช้ในการคำนวณนะครับของหวยรัฐบาลงวดถัดไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับครับสวัสดีครับ